ใครมีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษบ้างครับ <laughs> ยังไม่มีภาษาอังกฤษเลยอ๋อนี่มาแล้ว
Bro ที่ใช้ฝรั่งที่ฝรั่งใช้เรียกกันมันให้ความรู้สึกว่ายังไงครับให้ความรู้สึกว่าแบบสนิทกันครับ
ครับ
แต่ถ้าอยู่ดีๆใครไม่เรียกผม bro ผมก็แบบ I'm not your bro
อ่า
เอาจริงๆมันก็เป็นศัพท์ติดปากของบางคนเฉยๆแบบ bro
ใช่ไว้เรียกซับ
dude man what's up man what's up bro what's up dude อะไรเงี้ยมันจะมีพวกคำนี้อยู่แซมๆอยู่ตลอดเวลา
แล้วคนออสอะ คนออสใช้อะไร
มันน้อยก
What's up mate เหรอ
็
ทำภาษาอังกฤษแล้ว Come on man
come on man
ต้องใช้
ต้องใช้สถานการณ์ถึงจะถูกต้องใช้ในสถานการณ์หนึ่งคือเวลาเรียกเพื่อน
สถานการณ์ไหน
come on man หรือเวลา
เออมานี่
จี้แบบ
cheer up
ที่พยายามทำให้เพื่อนทำอะไรสักอย่าง come on man come on
เออเอาหน่อยดีวะอะไรเงี้ยเออ
อะไรเงี้ยมันคือมันไม่สอง เอาดิ
มีแบบ
เฮ้ยทำดีเฮ้ยไอ้ดี
มันมี ใช่มัน มี
come on man ใช่
สองความหมายก็คือเรียกเพื่อนมาหาเรา
ใช่
come on man come here come on man
ใช่ อ่ะกับที่ให้เพื่อนทำอะไรสักอย่างแล้วก็แบบเฮ้ยเอาดีเอาดี
มาหาเรามานี่มานี่กับ อ่า อ่า
<laughs> อะไรเงี้ย
เออมันแปลว่าอย่างนั้นเลยเอาดิเอาหน่อยวะ come on man อะไรเงี้ยอันนี้ใช้ได้สองแบบนะจะได้ไม่งง
เออ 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 ครับ
เอออันนี้ได้ประโยชน์หน่อย เออคำถามแบบเนี้ยจะได้มีประโยชน์หน่อย
ตั้งแต่คุยกันมาเพิ่ง ได้สาระเลย
อ๋อคำว่าเกรงใจภาษาอังกฤษไม่มี คิดมึงอธิบายดิมัน
มันไม่ได้มีคำเฉพาะของมันแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าฝรั่งไม่มีความรู้สึกนั้น
อ่าถูกถูก
อ่า อย่างเช่นไม่ฝรั่งมันมีมันก็เกรงใจเป็นแต่ว่าแค่มันไม่มีคำว่าเกรงใจตรงๆคนไทยเป็น
อืม
สังคมที่ขี้เกรงใจจนต้องมีคำว่าเกรงใจให้ใช้นึกออกไหมแต่ฝรั่งมันไม่ได้มานั่งเกรงใจกันจนมันต้องมีคำเฉพาะแต่ว่าถ้าจะถามว่า
อืม
อะไรใกล้เคียงที่สุดก็อาจจะแบบ
เหมือนแบบกูจะเลี้ยงข้าว
I feel bad ก็ไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ได้ถึงกับรู้สึกแย่มันคือแบบ
มึงอย่างเงี้ย อืม
มันมีนะเห็นกูดูคลิปของอาจารย์อดัมที่เขาแปลมาอันหนึ่งอะที่มันโอเคเลยแต่ว่าลืมอีกแล้ว
Yeah, it's okay, it's fine อะไรเงี้ยอย่าเลยไม่ต้องหรอก
แบบ ใช่ it's okay นะ I หรือแบบ I can't accept I can't accept ก็คือแบบเฮ้ย
อ่า รับฉันรับไม่ได้นะ
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกมันก็คือเหมือนการบอกว่าตัวเองเกรงใจนั่นแหละโดยที่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเกรงใจเออ
อ่าไม่ต้องช่วย อืมถูกต้องมันก็จะเป็นการพูดปากปัดประมาณอย่างนั้น
อ่านี่ เกรงใจ considerate แต่ว่ามันจะไม่มีใครบอกว่า oh no no I'm considerate I'm considerate มันไม่มี
มันเขาไม่พูด
นี่ผมมีคำถามมีคำถาม
ไม่มีเลย
ผมมีคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์
อ่า ครับ
คำถามก็คือว่า สมมุติว่าฝรั่งจะเวลาเขาพูดกันว่า เชิญนั่ง
อ่า
อือฮึ
ถ้าจะพูดกันว่า sit down
ไม่ได้พี่
ไม่ได้โอเคถูกไหม
มันดูห้วนไป
ไม่ได้ครับ
ถูกไหม
อ่าไม่ได้ไม่ได้
อธิบาย
มันดูห้วนไปเราใช้คำว่าplease take a seat
Take a seat
แบบ
Yeah, take a seat.
เติมคำว่า please เข้าไปเพื่อให้มัน soft ลง please take a seat โอ้
หลายคนไม่เข้าใจคือคำผมเจอมา
ถ้าไปบอก sit down เนี่ยมันคือประโยคคำสั่งแต่ please
สั่ง นั่งเลย
อ่าถูก
take a seat มันคือประโยคคำถามไม่ใช่ประโยคคำถามมันเป็นประโยคเชิญชวน
บอกบอก
เชิญอยากมี
เออ
บอกเออ
มารยาท
ใช่มันไม่ได้สั่งแต่มันเชิญชวนนะแบบนั่งลงนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า sit down ก็แบบเฮ้ยนั่งไอ้สัตว์
อื ม
อ่า
<laughs>
แล้วนั่นอ่ะมันมีหลายคำใช่ไหมฮะ
ใช่
have seat
อืม
have seat
Have a seat, have a seat
have a seat have a seat ก็ได้
or please take a seat, have a seat
อืม
เอาเก้าอี้ไป
อ่า
เออ
อ่า
แชร์เหรอ
table chair chair เออ
อ๋อ
เขาไม่ใช้
ทำไมเขาไม่
อืม
ใช่ไหม
ทำไมต้องเป็น seat ทำไมต้อง
ไม่ค่อยใช้นะ
seat chair
ที่เพราะว่าที่นั่ง
คือ
เก้าอี้
chair คือเก้าอี้แต่พอเรียกว่า
อ่า
seat อะ
คือที่นั่ง
ที่นั่ง
ที่นั่งเหมือนเรากำลังจะนั่งมันแล้ว
โอเค
อืม
เออ
อ่า yeah right right คำว่า
ถาม
what the hell น่าจะเป็น what the hell น่าไม่ใช่ hell ถ้าแปลเป็นไทยมันให้ความรู้สึกอย่างไร
อ่าน่าจะ what the hell ก็คือแบบนรกอะไรวะ
อ่า อ่า
มัน
เป็นอะไรวะเป็นหาเป็นอะไร
ก็ คือการแบบ hell ก็คือนรกแต่ว่าถ้ารวมๆมันก็แปลว่ามันคือการบอกว่า
เป็นหาเป็นหาอะไรวะอะไรเงี้ยมึงเออ
แบบ
ประมาณนั้นอะ
what the hell แบบ
อะไรของมึงวะเอออะไรเงี้ย
เชื่ออะไรเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย
อ่า
เออเออเออ
อะไรวะเนี่ยชื่ออะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับ what the hell นะ
ขอโทษขอโทษนะถ้าเกิดผมติดพูดคำหยาบบ้างก็อย่าว่ากันมันเราก็เป็น
มันคือ
เราโตที่ไทยยันเป็นวัยรุ่นไทยเราก็คุยกับเพื่อนกันอย่างนี้และเห็นหลายๆคอมเมนต์จะชอบแบบเอ้ยทำไมพูดกันไม่เพราะเลยหยาบคายเอาตรงๆนะมันคือภาษาเพื่อนคุยกันน่ะจะให้มาพูดกันไพเราะเอ้ยโบ๊ทครับวันนี้คุณทานข้าวหรือยังมันก็ไม่ได้ <laughs> ที่เบียร์ถามว่า
ผมมีคำถามเรื่องของ เพลง
อ่าฮะ
เพราะว่าผมเห็นเพลงทุกวันนี้เนี่ย ภาษาอังกฤษบางคำมันจะเป็นคำแปลกๆอย่างเช่นของเพลงของวงเลนี่
ครับ อ่าฮะ
นะฮะ มันจะมีคำว่า
เลนนี่
I love ya ทำไมเขาถึง
อ๋อ
ใช้คำว่าแบบ
โอเค
I
โอเค
ได้หรือว่าผมไม่เข้าใจ
มันคือเพราะว่าเวลาเราแต่งเพลงอ่ะเราแต่งให้มันคล้องจองใช่ไหมล่ะ พอยูมันอาจจะไม่คล้องจองเขาก็เลยไปใช้คำว่า yeah I love you
มันคือ
มัน
ภาษาพูดถูกป่ะ
มันคือภาษาพูดที่แบบไม่ต้องมานั่งออกเสียงให้ชัดเจน
อ๋อ
love you
แต่ก็ผมเห็นเขาเขียนก็คือเป็น แบบ
see ya แทนที่จะ see you ก็เป็น see ya
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมันคือ
ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่มันคือการมันคือ
มันเป็นสแลงว่ามันเป็นสแลง
มันอารมณ์เหมือนแสลงเป็นการย่อคำ
ก็เห็นหลาย
เออใช่ใช่อืมใช่
คำมากเลยนะ
ถ้าเจออย่าในรูปแบบประโยคส่วนมากมันก็คืออยู่อะไรแต่เขาตัดให้มัน
อืม
ไม่ว่าจะด้วยการที่ทำให้มันคล้องจองเข้ากับเพลงหรือ การที่เป็นภาษาคุยทั่วไปแสดงแล้วมันก็จะตัดสั้นคำเยอะอยู่เหมือน แบบเหมือนคนภาคใต้เวลาพูดจะพูดสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดูผมไม่เข้าใจว่าคืออย่างภาษาไทยเขาก็จะรู้สึกว่ามัน
เครียดโต
ไม่ถูกต้องแต่นี่คือเขาโอเค
อ่า จะไปเถียงฝรั่งไหมล่ะ
ไม่
<laughs> คือก็เหมือนภาษาพูดของภาษาไทย
อืม
เราคนไทยก็มีภาษาที่เป็นภาษาพูดซึ่งถ้าไปเขียนก็ไม่ได้เขียนแบบนั้นหรอกแต่เวลาพูดมันพูดออกมาแบบนั้นได้นึกออกไหม ถ้าเขียนออกมาอย่างนั้นมันก็จะไม่ถูกแต่ถ้าพูดมันก็แบบ ภาษาพูดมันอะไรก็ได้ในระดับหนึ่ง
อืม
โอเคแสดงว่า ค่อนข้างที่จะ freedom
อีก kind of ใช้ยังไง kind of นั่นแหละ kind of แปลว่า kind แปลว่า kind of นั่นนะครับ
Kinda kinda ก็คือ kind of นั่นแหละแต่ว่าย่อให้ย่อเอา of ออกแล้วให้เหลือแค่ kinda
อืม
ก็เหมือนกับ kinda like
อืมประมาณนั้นประมาณว่าอืม
เออ แทนที่จะ อ่า